ปปงประกาศยึดทรัพย์ทั้งหมดของเสี่ยบิ๊กหรือว่านายสัมฤทธิ์บัณฑิตกฤษดา ประธานสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงเงินของสกสคนะคะ รวมถึงสโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ลงเล่นในฤดูกาลนี้ เนื่องจากว่าใช้เงินทุจริตมาบริหารค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นายสัมฤทธิ์บัณฑิตกฤษดาหรือเดอะบิ๊กอายุ สี่สิบ ปี ประธานสโมสรเพื่อนตำรวจผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงเงินกว่า สองพัน ล้านบาท ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสคทำธุรกรรมทางการเงินกับกองทุนสนับสนุนพิเศษและส่งเสริมความมั่นคงตามโครงการสวัสดิการเงินกู้กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือชพค จำนวน สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทได้ถูกควบคุมตัวก่อนพนักงานสอบสวนสน.ดุสิตนำตัวส่งศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันหลังถูกจับกุมเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาก่อนที่ปปง.จะยึดทรัพย์นายสัมฤทธิ์ไปกว่า แปดร้อย ล้านบาทที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด ล่าสุดสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้ประกาศยึดทรัพย์สินทั้งหมดของนายสัมฤทธิ์รวมถึงสโมสรเพื่อนตำรวจที่มีการนำเงินจำนวน สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทไปซื้อสโมสรดังกล่าวทำให้ทีมจะถูกตัดสิทธิ์จากการได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดฤดูกาลนี้เนื่องจากนำเงินจากการทุจริตมาบริหารขณะที่นักเตะของสโมสรที่ไม่ได้รับเงินเดือนมาประมาณ หก เดือนต้องตกอยู่ในสภาพถูกลอยแพต้องเร่งหาสังกัดใหม่ก่อนที่ลีกสูงสุดและระดับดิวิชั่นจะเปิดฤดูกาลภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ขณะที่สโมสรเพื่อนตำรวจหากจะกลับมาส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันใหม่ก็จะต้องเริ่มตั้งแต่ดิวิชั่น สอง โดย ที พี แอล เตรียมแถลงความชัดเจนอีกครั้งในช่วงบ่ายวันนี้อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้แข้งดังในทีมเพื่อนตำรวจอย่างลีซอร์ ธีรเทพวิโนไทยแนวรุกวัย สามสิบ ปีได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดปกเกล้าอนันต์กองกลางทีมชาติไทยย้ายไปร่วมทีมชลบุรี เอฟ ซี ธนาชนะบุตรกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่และประกรณ์เปรมพักย้ายไปร่วมทีมการท่าเรือ เอฟ ซี